มาจะใส่วะกดบ่ถืกปุ่ม
โอ้ยร้องแก้ด้วยมึงผูกไว้แต่เมื่อไหร่กูถามหน่อยเถอะ ลงแล้วเนี่ย
ดัง ดังลง โอ้มันแทงมาเนี่ยกูวางแทงเนี่ยพี่
เฮ้ยมึงดูไอ้บอมึงดูบ่อยลูกนี้ลงเป๊ะเลยเอาน้ำเงินออก
บ่พากันกล้าเสียบเสียบ
เมื่อไหร่ที่แกได้เงินน่ะ เมื่อต่อมาเนี่ยมาจะเด้อ
ร่อมมาได้เป็นงานเหรอ
ฝนมันตกแล้วอาจารย์
กัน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 ลูกนู้นนะ
โอ้สนุก
โอ้ยจิกเลยนะ
เว้ยไอ้ตัวนู้นไม่มีอะไรหรอกไอ้เสื้อขาวไม่มีอะไรหรอกยุ่นมึงแทงแบบสบายๆมึงไปกดดันเชื่อกูนี่
เขาบ้าอยู่บอกเขาขับไม่พอ
หน่วยนี่ก็สิลง มึงไปแท่งยังดำพุ่น
เห็นป่ะยุ่นมึงเชื่อกูป่ะล่ะไม่มีอะไร
บ่ถืองดแดงขนาดดำบ่ยิ้มลีเนี่ย
ตัวดำมันมาบังหูแฮนะ
สายตายังพญาเหี่ยวมึงกูยอมรับมึงเลยไอ้สอน
แดงอยู่
ดำแม่งลิบหลีลิบหลีมึงแทงโดน
แดงอยู่ข้างหน้าดำเนาะแทงถึงดำเนาะ
เขาว่าสนุกกว่าได้ว่างานดำนะ
ไม่รู้
มึงดำบ่
เบิกเนตรมันอีกวัน
มันบัง
อย่าบางอย่าบางมึงอย่าบางเลย
มีหูเลยไหนยุ่น คิ้วใส่เลย
มีหูนี่ โอ้ยาก ติดชิ้นขนาดนั้นลูกขาว
กูบอกว่ามึงแค่ไปดำ
เอาไปจากข่าวนี่ละไป
มาแล้วแดงทันที
ขึ้นมาแน่ขึ้นมาแน่
ไปกูเขาไปบ่
บ่ได้เนาะแดงอยู่หน้าเนาะ
ตู้ในล่างนี่
บ่เปิดดำหรอ
มันกาพอดีเลยนะ มันก็บังคับไปเลยดำบังคับไป
เออไม่ได้ดำก็
ตาม
กำ
เท่แล้ววางบ่วาง
อ้าวโชคมึงจัดการทีเนี่ยลูกเนี้ย โอ้ยลูกหนูหนู
คือ
เออนะไอ้ดำดีนะ เบา
โอ้ยเปแล้วว่ะเปแล้วว่ะกุ้งมาน่ะวิกอะ
แปลลูก
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ทุกปาก
ขาดแล้วหูยาวแล้ว
ไอ้ห่าเดี๋ยวกูหาตังค์ให้300ไว้หาซื้อกับข้าววัน
เลย ผมติดกระแดงอยู่นี่ไว้
บอกให้เปิดโต๊ะเนี่ยไม้ละ20เนี่ยนะ
มั่ง
เยี่ยม
โอ้ยมันตรงโพด
ตบมือให้กำลังใจกัน
พุ่นกินน้ำเงินพุ่น
ตรง ติ้วเลยนะ
อย่างงูอยู่แถวนี้ใส่
อยู่กลางก็ได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
หยอดได้หยอดได้บ้าง
ลุงโอ้บ่แลกกับลุงนะหยอดง่ายที่
ร้อยตัว
โอ้ยมันสิงูไอ้
110คุณแล้ว110 120ลุงนะ
เงินนี่โอ้ไม่เอาเว้ยเงินได้สอน
พี่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายังมาทันจบเพื่อนเหลือ
ตัดหน่วยซิ่งเลยเห็นอยู่บ่
เธอใบเช้าวิธีใบ
เช็ดโต๊ะเช็ด
โอ้ยผีดำลงมานะ
ลงลง
อ๋อมันหนีตัวเฉย
ดีเลย
อ้าวกินไอ้โชคเหรอ โอ้หนูกินไอ้ลูกกี่ครึ่งไอ้นั่นกู เออจะไปกินมันเยอะไอ้ยุ่นนะเก็บมันไว้มั่งไอ้ห่า แข่งกันไปเถอะ มันค่อยไปกินไอ้โชคไอ้โชคมันหุ้นเยอะ
กินข้าวมื้อเช้าผมก็เบิร์ด
นั่นน่ะเห็นป่ะ
เออผมหมด
บอกให้กินไอ้โชคไปกินไอ้ กันไปเฮ้ย ยกระดับ
ลงเนี่ยน่ะสอน
ลงนี่แหละ
สาม
แก้
มาแล้ว
สู่อยู่แล้วเป็นไงยังได้ก็สู่โอ้ยคือไปจิก เห็นอยู่สอนโอ้บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็น
เก่งยากว่ะ เดี๋ยวเท่าไหร่
บ่เห็นสอนบ่เห็นปั่นเลย
สี่จะสองอ่ะ
ชมพู่นั่นน่ะสอน ชมพู่ก็ยังบอกว่าชมพู่อยู่
มาพี่แบงค์ร้อยมาทีดิแบงค์สาว
เอาเมียไม่มีต่อ
บอกว่าอย่าไปกินเอาแค่3 เม็ดก็พอ
แบงค์
ว่าไงนึกว่าจะวิ่งคนลงไงไปเตะช็อต
แล้วมันเตะช็อกเตะเหลืองอะนะอยู่จริง
มานี่
เฮ้ย
ลุงอย่าใส่ยามันแม่
ๆขาวเปลี่ยนไปเลย
มาถึง
โอ้ดีขนาดนั้นตุ้งเนี่ย ใส่เหล่าขาวจะสองโลกเนี่ยนะ ย่อมใจนะ
คือมันกินก็อย่างอย่าง
ใส่เหล่าขาวจะสองโลกตีกุ้งนี่นะ
กินได้นะ
การให้ดียุ่นเอ้ยเออเบาเออ
เอาอยู่ข้างล่างอยู่ใส่ลูกเนาะ วางสนุกเลยยาก
เออนี่แหละวางเลยวางโชคนี่วางโลด
เฮ้ยบวกกันเด้อ เริ่มละเริ่มละเริ่มนับนี่แหละบวกอีกทีอีกที
เริ่มบวกบวก
ตั้งเหตุเรื่องดีเนี่ย
อีกที่บอกลงไป
ลงหวาจอนั่นน่ะ เออได้สู้เลย โอ้ กัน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 
ยังไม่เอา
กันกันเม็ดหนึ่งป๋า
เห็ดมันเห็นห้องอ่ะ
มันง้อมไปแล้วเดี๋ยว
ใจวะ
ไปสิ
อาดโพกห้องอ่ะ
อาเสือแน่เห็นเห็น
เตรียมมาก็
ลงแล้ว ไอ้นี่น่ะเด็กมา โอ้ต้องเสียว่ะ กุ้งช่วยเสียนะ
คอแห้งไม่ไหว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้ช็อกงามทุกอย่างนี่
ช็อกปล่อยให้มันกินเหลืองเลย
เอาวิก
สอง
ไม่ใช่สามเหรอ
สองเม็ดป๋า
เจ็บที่เอาห้อง
ใจเมื่อกี้นี่ใจอีกแล้ว
ใจอีกแล้วต้องใจอีกแล้ว ทุนไว้หลายดูเอาของไว้หลายอ่ะ
เจ็บกันดีห้องอ่ะเจ็บกันนี้แห้งมาหนึ่งแก
เฮ้ยตรงโค้งแล้วโอ้สีโค้งอ่ะ
โอ้แทงแม่นแท้ว่ะ ไม่เจอกันแป๊บเดียวแทงแม่นแม่นนี่ฮะ ต้องให้ลงไปปราบซะแล้ว
โอ้เห็นไหม
นี่ก็ใครกว่าวะทางดำ
แก้บ่ปันไหนเนาะ
เอาถือเขา
แก้บ่ปันได้สอบ
เฮ้ยให้เราอีกทีก็บิ๊กแทง
ข้างด้านนี้ถือลงนะ
ออกไป พอใจบ่ พอใจบ่เนี่ยสนุกกูแล้ว
ลูกดอกลูกนี่จังได้กับบน
ดิ
เอา
เลยจ่อแล้วจ่อเลยวะ
จ้อตาโพด
รอบเอานะ
เอา
เอา
ส่งให้
เออเอาอ่ะ
จ้อโพด
จ่อตา
อืม
อุ้ย เหี้ยเอ้ย
เอาเฮียมึงสิหาหน้ามากูไหมเนี่ย
มามันจะหยุดกินนี่
ง่ายหลายอวดเมีย
โอ้ยตัวงามงาม
แหมจะหยุดตัวกินไอ้น้ำเงินโธ่
เฮ้ยหลุด หลุดไปหลุดไปเออ
ไหลมา
กดสูตรดังแอ๊ก
แสดงว่าหน้าคือเชี่ยเขาหันหน้าไปหา
นู่นนี่ นู่นปะ
แค่
เห็น เต็มลูกแหละ
บ่
เฮ้ย อุตส่าห์ดีดตัวลงไปแล้ว
ผ่านน้ำเงินเสร็จลง
หนังคนละมวนเหรอเด้อหามมา
เฮ้ย สามสามสาม
โอ้ยอหย่างวะ
หนังคนละมวนเหรอเด้อหามมา
สามนับสาม เปลี่ยน
เปลี่ยนลูกนี้ตาย ติดชื่นด้วยไม่ได้
โอ้
เออ
ย
เตะชมพูลงไปเลย
มาแล้วบักนั้น
เอ้ยสองเทื่อว้าย
ไม่เตะชมพูลงไปเลยวะ
โอ้ ย
เอ้า นี่หยังบาดนี่สองเทียละแปด
อย่าเด้อกูอย่าได้บักนั้นโอ้ยบ่มีบักนั้นลงนั่นนะ
เอาไม่ดูไม่ดู
ใครสะกิดไว้ฮะเอ้ย
ไม่เป็นไรลูกง่ายๆเราไม่ชอบ
ยุนแม่งกลัวกูลงมาหาอุดให้มึงแล้วยุน
เราชอบลูกยากบังไว้
จอจอบังไว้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 
เดี๋ยวดู ดูไปเลย เลือก
เห็นเห็น
โอ้ยสู้ได้อยู่
ผู้ดีเลยนี่ ดูได้ผู้ดีเลย เรียนติด
ด่ากลัวของเราอีกเบิ่ง
พอดีอ่ะ
เรียนติดผู้ดีเลย มีทางออก
ยุนมึงแทงรถกูลงมาหาอุดให้มึงแล้วล่ะมึงไม่ต้องกลัวหรอก
บักฮาซอกมันเป็นเทียอย่างมันนี่
เออ
เฮ้ย สองเทียแล้วซอก
โอ้ยลูกนี้ เออไม่เป็นไรขี่เบนซ์
เออขี่เบนซ์ ถูกลูกไว้ก่อนแบบเนี้ย
อัด
ลงแล้วลงแล้ว
เข้าหลังดำไปเลยเข้าหลังดำไปเลย
อัดยังไงโอ้ยเซฟเอา
มันลงลูกนี้เลย3 เม็ดเลย สองเสียเลยมันลงลูกเนี่ย ป๋า
เออโอ้กูอย่าใส่ยาของแม่กุ้ง
ต้องอย่าใส่ยาแม่
บอกแล้วมหาอุด
ดิ
นั่งอย่างนี้มหาอุดนะเนี่ย เดี๋ยวกูต้องรีบไปแล้วแหละเดี๋ยวโดนต้นตีน
ราคาขั้นมึงเอ้ย
ลงไปอุ้ยเสร็จ
ยุน3 เม็ดให้หมดเลย รับรองมึงได้แน่ๆเชื่อกู
อืม
อายุมึงทำอะไรมึงเนี่ย
เนี่ย
เออมีหู
แจง
โอ้ขาว
โอ้ยเนาะวันนี้เนาะ
ขาวแตกแล้ว
โอ้
เจอลูกจอไม่ได้เลยว่ะ
เบาเบา
แข็งเลยนะ
โอ้ยุน
ถ้าเกิดบาทก็คือบักนั้นลงอยู่บ่
บอกเอาอันนี้ 2 เม็ดพอดีเลย
เนาะ
แตกข้างเนาะ
เป็นไง
เออลงแล้วลงแล้วอุ้ย
แตกมึงจะไปสะเก็ดลำโพงแตก
เต็มผู้แน่นอนมัน
ไปจ่อให้เขาแบบพึดเลย
เอาจอใกล้ๆลูกยอใกล้อะไร
จอยใส่
จอบ่ จอบ่
โอ้โหลูกซ่อมเลย
ก็ท่านลูกนั่นเนี่ย
เออเตียง
ยังมึงจออยู่อย่างแทงกูลงลุงยานนะ
อายุเลยกันไว้ก่อนเฮ้ยมันไม่มั่นใจกันไว้ก่อน
ซื่อๆนะปาก
ขาไว้
เลย
เฮ้ยผู้ใดว่าบ่เก่งมีคนดอก
อย่างนั้น
วางสนุก
โอ้ย
แก้นุกเจ็บ แก้ง่ายโพด
ดีครับชมพูยนลงหู
เนาะ เป็นอยู่
ชมพูลงรูไปโดนลูก
แก่ลงเลยวะ
อัด
บางเร็วนะมันออกมันลงหรอนะมัน
เก็บเปื่อยแล้ววะ
เออเลยนะตัวเปล่าเลยนะ โทษให้กูยังเล่นนะดำนะ
ส่งทำปล่อยมาเลย
เห็นอยู่อ่ะ มันอยากเห็นอยู่อ่ะ มันมีสัญญาณตอบรับเทียบ
เช็ค
เห็นบ่
โทษมานี่
ไปแวะ
เฮ้ย
เบาๆเหอะ
ไม่ลง
ลงกับพี่ใช่ไหม
ไม่ลง
สองมันก็อยู่แต่ให้เกมแหละ
ดูนี่
ลุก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 
มาตาเกมนะ
ก็บอกไม่ลง
ไม่เดี๋ยว เรื่องหวะสามไม่บอก
เออตีคุณเล่น ตีไปเนี่ย เรื่องกันไม่ได้ต่อ
อันนี้ผมมีใครเท่าเพื่อนนี่นะ อันนี้
มาจังไหนมันหอดสิ่งมับ
วาย เป็นแบบกันดีว่ะ ลงแล้ว
ลูกเดียวชั่วโมงหนึ่ง
อ้าวลูกขนาดนั้นว่ะ
ไม่ต้องกลัวยุ่นมาอุดมีอยู่
หูไว้บ่ มันบุกหูไว้อีหลีว่ะ
อย่างว่าซ้อมซ้อมบ่อยๆเลยเนี่ย
ไอ้น้ำแม็กเก็บตังค์เป็ด
เพศบอก
บ่มีทางเนี่ย
อันนี้
เอากันดี
ขาวก็ดำเป็นไง
กินหมดที่ดากินหมดที่ดามันแล้วสักตอนเดียวว่า มาสิดวงก็ก้าวแวกกอง
เอาลงไปเลยสอน
ตบมือใส่สนั่น
บอกให้เอาลงไปเลย เอาไว้
สาวเมืองเมกอง
เฮ้ย
มานี่
โอ้
ไม่เอ้ยแม่งกลัวมาหาอุด
นะขอแทงบนลงนะลูก
มันจะเขียน
จออยู่ปะนั้น